สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับ กับซีรีส์ของเราครับประตูต้องเฮ้ยนั่นเอง Holy Draw นะครับ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำต่างชาตินะไม่ว่าจะเป็น WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำเต็มเพจได้นะ เราก็จะทำให้ได้ดูกันนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นใกล้สิ้นปี 2025 เข้าไปทุกทีแล้วนะ เพราะฉะนั้นครับอีเวนต์มวยปล้ำไทยก็จะเหลืออีกอย่างน้อยเลยคือ 2 อีเวนต์นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอีเวนต์ที่จะเรียกว่าเป็นอีเวนต์สุดท้ายของปีเลยก็ว่าได้นะ อย่าง Top Dojo สยามไฟเตอร์ครับ 2025 นั่นเองนะ มาวันนี้เลยจัดแมตช์การปล้ำครับ Hell in a Cell Match เลยนะ ระหว่างนี่ครับ หนึ่งในผู้ท้าชิงแชมป์นะ King of Thai Wrestling Champion ครับ ต้องบอกว่าสามารถฝ่าอุปสรรคมาจนสามารถเอาชนะมาได้นะ ต้องรอดูกันครับว่านะ จากนักมวยปล้ำผู้ขาดแคลนนะตอนนู้นนะสัก2 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้นี่คือเรียกว่ามีเป็นหัวหน้าแคลนเป็นของตัวเองและอย่างวัสนะนะฮะ จะได้เป็นแชมป์คนที่ 4 หรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นนะในส่วนของปรินซ์เบนนี่ครับที่เขานะ เรียกว่าจะเป็นแชมป์สมัยที่2ไหมก็ต้องรอดูกัน แต่ว่าวันนี้ครับเราให้มาเจอกับนี่เลยฮะหนึ่งคนนี่ลูกเตะ Rider Kick ใช่ไหมอีกคนนึงฮะ Trick Shot ฮะนี่ทริกวิลเลียมส์ไม่มาแล้วฮะ Whoop the Trick Whoop the Trick นี่มาแล้ว แมตช์นี้ครับกติกา Hell in a Cell เป็นการจับกฎ 2 ใน 3 การจับกฎนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันไว้ก่อนเลยนะ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ วัสนาเจอกับทริกวิลเลียมฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปพักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมารับชมกันครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งวันไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ 2 4 count นะ จับกด 2 ใน 3 ครับ Hell in a Cell Match ครับ ระหว่างทริกวิลเลียมเจอกับวัฒนะนั่นเองนะ แมตช์นี้คือให้ 2 นักเตะนะฮะ เรียกว่ามาเตะกันซะหน่อยนะ ในแมตช์นี้นะครับทริกวิลเลียมก็อดีตแชมป์ NXT นะ แชมป์ TNA Impact นะครับ เรียกว่าโอ้โหแกนี่คือแชมป์เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวเชียวนะ ก็อาจจะเป็นลูกรักหนึ่งคนนะของนะเชฟชอนนะชอนไมเคิลอยู่นะตอนนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ บทบาทแกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน ก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่านะทริกวิลเลียมนี้อาจจะได้ขึ้นค่ายหลักมาช่วยลูกพี่อย่างคาเมโลเฮหรือเปล่านี้อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ส่วนวัสนานี่อย่างที่บอกไปนะว่าเจอกับปรินซ์เบนนี่นะรอบชิงแน่ ๆ แล้วแหละนะใน King of Thai Wrestling Championship นะฮะ การหาแชมป์คนใหม่ที่จะเกิดขึ้นในศึกใหญ่นะสยามไฟเตอร์ 2025 นะครับ ก็ฝากอีเวนต์กันไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่านะครับนะในวันที่ 20 และ 21 นี้นะครับธันวาคมนะที่ในส่วนของ RT Hub นะครับพระราม 3 นะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะ มวยปล้ำไทยจากทางท็อปโดโจนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นอีเวนต์สุดท้ายมวยปล้ำไทยของปี 2025 และนะครับ อีเวนต์ใหญ่แห่งปีของทางท็อปโดโจเองนะ อย่างไรก็แล้วแต่ใครที่สะดวกในวันเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ไปรับชมกันได้นะ งานนี้ฟรีนะครับนะเผื่อใครแบบว่าไม่มีงบประมาณเนาะนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บตังค์ไปปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็งานนี้นี่ฟรีนะฮะไปรับชมกันได้นะครับ อาจจะยังไม่ได้มีการประกาศนะว่าจะเป็นเวอร์ชั่นเวทีหรือเปล่า แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเวทีแหละนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากกดติดตามนะ สนับสนุนให้กำลังใจวงการมวยปล้ำไทยกันเยอะๆด้วยละกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศแมตช์อะไรแต่อย่างใดนะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็รอติดตามกันได้ที่ Facebook ของทาง Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันได้นะฮะ มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่าครับ จับมาเอ้ย Northern Lights armbar กรรมการถามยอมหรือเปล่า ขาติดเชือกก็ไม่มีผลอย่างใดฮะ เพราะแมตช์นี้มันเป็นกติกา Hell in a Cell No DQ ไม่มีกติกามารยาทอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่จะจัดการได้คือ pinfall หรือ Submission อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นะ ถึงจะนับ 3 เรียกว่านับ 1เขาเนาะมาแบบนี้ต้อง2เขานะฮะ 2 3 4 เขาครับนี่เป็นในส่วนของ DDT ลงไปครับมาวัสนะบิด wrist lock มาหนึ่งที บิดกลับครับ บิดมาบิดบิดโอ้โหบิดแขน บิดแขนจนโอ้โหเรียกว่าเส้นเอ็นขึ้นแล้วฮะวัสนะบอกมาเฮ้ยได้ข่าวว่าเชฟชอนชอบอย่างนั้นเลยเอาโดนฮะ โดน powerbomb โอ้โห นึกว่าจะใส่ไอ้นี่ฮะ Hurricanrana ซะหน่อยวัสนะบอกเอ้ย เสียดายบอทภาคนี้ไม่ค่อยหยิบอาวุธมาใช้นะ Hell in a Cell นะฮะ คือ Hell in a Cell มันต้องใช้อาวุธซี่นะ มันจะได้มันๆเดือดๆซะหน่อย ลวงเขาให้เลยละการทริกวิลเลียมบอกอะไรนักหนาล่ะฮะเฮ้ยเบื่อจังเลยพวกหน้ากากเนี่ยฮะ มาไม่ต่อยเอาไม่ได้โดนต่อยเอาต่อยเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมา ไม่นะเตะสักทีหนึ่งสิ ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับ ก็เอาวัสนะมาใช่ไหมแล้วก็พอสัปดาห์ใกล้ถึงงานนะฮะวันที่ 20 เดี๋ยวเราก็จะเอานะอีกหนึ่งผู้ท้าชิงนะมาปล้ำกันนะ ซึ่งอยากเห็นปรินซ์เบนนี่เจอกับใครนะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่านะวัสนะครับ เอาทริกวิลเลียมบอกอะไรนักหนาละฮะ นี่นะเอาเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมา มาตบสักทีหนึ่งทริกฮะ มาทริกบอกมานี่เสียบเอาโดนฮะ reverse กับ Russian leg sweep ลงไปโดยวัสนะ วัสนะบอกอยากจะ Rider Kick คุณและมาขอ Rider Kick เอ้าโดน small package ซะอย่างนั้นกรรมการนับ 1 2ยังได้แค่2เท่านั้น โอ้โห วัสนะบอกเอา โอ้โห กูจะ Rider Kick ซะหน่อย โอ้โห ทริกวิลเลียม อยู่ดีๆก็รวบกดซะอย่างนั้นไม่นะเตะซะมา penalty kick ลงไป วัสนานี่ก็หัวหน้า clan เอ็กโซติกไคจูนะครับ มาบูเกนเลยโอ้โห นี่ท่าไม้ตายของบูเกอร์ที มาเตรียมใส่ Trick Shot เลยไหม ยังไงสิ Trick Shot เอาเฮ้ยเอายังไงยังไง เอาโดนรวบกดซะอย่างนั้น เอากรรมการนับ 1 2 3ครับ เอาได้เลย1แต้มฮะ โอ้โห ทริกวิลเลียม เมื่อกี้จะ Trick Shot ซะหน่อยฮะ Trick Shot แบบวืดๆมานี่เอาโดนวัสนะเวียงฮะ reverse ไปมาใส่ Luchador Bulldog ลงไปครับ โดยวัสนะ แต่ทริกวิลเลียมก็ยังทนได้อยู่ Jawbreaker ลงไป ทริกยังไงทริกนี่แน่โดนศอกกลับสักทีหนึ่งสิ จริงๆมันมี 2K25 Netflix Edition เปิดให้ได้เล่นกันแล้วด้วยนะ พูดถึงว่านะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะสร้างตัวละครก็ไม่ได้อะไรนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบนะ คือแบบมือถือแต่ละคนนี่คือใช้งานกัน โอ้โห เรียกว่าไม่มีรุ่นรับรอง นะฮะ คือถ้าผมเล่นได้นี่ผมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ 2K25 Netflix Edition เนี่ย แต่ว่าพอมือถือมันไม่รับรองนี่ก็แย่หน่อยเหมือนกันนะฮะ แต่เท่าที่มองดูหลายๆช่องเขารีวิวกันมาก็อาจจะมีหน่วงแหลกอะไรบ้างยังไงก็นั่นแหละนะ รอให้ตัวเกมทำเสร็จสมบูรณ์ดีจริงๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะได้เล่นให้ได้ดูกันนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้เรามาดูเกมภาคนี้กันดีกว่านะฮะ เห็นเรารีวิวกันแบบยาวนานมา jumping DDT โอ้ยโดยวัสนะครับ มาวัสนะบอกมานี่สิจับเหวี่ยงมาหนึ่งเด้งฮะมาจับจึ๊บมาใส่เป็นอะไร Hurricanrana pinfall เลยกรรมการนับ 1 2 3ครับเอาหนึ่งแต้มคืนมาเหมือนกันฮะ เอาละสิ pinfall สุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไป วัสนะบอกขอ jumping DDT อีกสักหนึ่งรอบครับ ฮะทริกวิลเลียมเหรอทริกวิลเลียมเหรอเอาโดนต่อยซะอย่างนั้นมาทริกเหรอฮะ Whoop the Trick ยังไง Whoop the Trick นี่เนี่ยต่อยสักทีนึงสิ มาจับเหวี่ยงไปครับ อ่ะเหวี่ยงอัด turnbuckle ไปฮะมานี่ดีมาบีดมาในโชว์ลีลาซะหน่อยนี่ springboard ฮะเอ้ยเหินหาว arm drag สวนลงไป ไม่อย่าหาว่าวัสนะนะอุ้ยไม่มีลีลานี่วัสนะลีลาเด็ดจะตายไป ยังไงจังหวะนี้โอ้โหทริกวิลเลียมล้วงสองรอบแล้วนะวัสนะบอกมึงโอ้โหกูล้วงเก่งซะเหลือเกินฮะนี่ ใส่เป็น leg drop เอาโดนไหลกระแทกซะอย่างนั้น รู้สึกว่าทริกวิลเลียมนี้จะเหมือนจะเป็นลูกศิษย์ของบูเกอร์ทีด้วยมั้งนะฮะเพราะว่าเห็นใส่ท่าบูเกอร์ทีอยู่นะทั้ง Spinaroonie Boogeyman อะไรพวกนี้ด้วยนะ เหมือนจะเคยเห็นว่าแกใส่ Sister Kick ด้วยนะอาจจะเป็นลูกรักของทั้งนะบูเกอร์ทีแล้วก็ชอนไมเคิลด้วยก็ได้นะสำหรับนะในส่วนของทริกวิลเลียมนะฮะ ก็รอดูกันได้แหละว่านะในช่วงที่ นะหลังจากนี้นะฮะแกนี่คือแพ้นะแพ้ลิกกี้เซนไปใน Gold Rush ใช่ไหม NXT ที่ผ่านมานะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างไรนะอ้าวแล้วโรนรวบโกดอีกครั้งกรรมการนับ 1 2เอาได้แค่2เท่านั้นโอ้โหวัสนะบอกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอะอะก็รวบโกดอย่างเดียวเว้ยเฮ้ย ไอ้ตาทริกวิลเลียม นี่เรายังไม่เห็น trick shot กับนะ Rider Kick ของทางด้านของ นะวัสนะเลยฮะมาเวียงอัดเบอร์ turnbuckle ลงไปเอา สะดุดล้มหนึ่งทีก่อนโชว์วืดไปหนึ่งทีฮะสำหรับนะทริกวิลเลียม เฮ้ยจังหวะมันไม่ตรงเว้ยเฮ้ยมานี่ดิมาเสียบเข้าล็อกเลยละกันมาใส่ Boogeyman ลงไปอีกสักทีหนึ่งครับทริกวิลเลียม มาลากศพขึ้นมาก็โดนต่อยครับโดยวัสนะจับขาได้ถีบยันไปก่อนมา ทำอะไรจะใส่ trick shot เลยไหมมานี่ดิเสียบเข้าล็อกก่อนเอาจับยก snap suplex ไป มาลุกขึ้นมาซิวัสนะฮะได้ข่าวว่าเป็นผู้ท้าชิงเอาจะใส่ trick shot ไม่ได้ เอาอย่าเซนานสิเว้ยเอาทริกวิลเลียมบอก finisher กูหมดพอดีโอ้โห เอาเหวียงมาหนึ่งเด้งฮะจับเจิบมาโดนใส่บูลด็อกครับ เป็นลูชาดอบูด็อกแล้วก็ตามด้วย dropkick ลงไปโดยวัสนะ วัสนะวัสนะนี่เป็นไงล่ะฮะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสยามไฟเตอร์3น่าจะ3ปีที่แล้วเนาะนะฮะถ้าจำไม่ผิดเลยนะวัสนะโผล่มาครั้งแรกนะครับเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบคนก็ยังงงๆอยู่เลยว่าคนนี้เขาคือใครชื่อก็เรียกยากอะไรประมาณนี้นะฮะแต่จังหวะนี้โดนกด2หยังได้แค่2อีกโอ้โหวัสนะบอกอะอะไรเนี่ยไอ้นี่เอะอะก็รวบกดอย่างเดียวฮะมานี่ แต่ตอนนี้นี่คือไม่ลงไปเผชิญกรงอะไรกันสักนิดหน่อยก่อนเลยเหรอฮะวัสนะกับทริกวิลเลียม มายังไงจังหวะนี้ spinning heel kick ลงไป คือทั้งคู่นี้ไม่มีประสบการณ์ในการปล้ำในส่วนของ Hell in a Cell เลยนะมาจับไฟลูชาดอเฮ้ย เป็น diving hurricanrana ลงไปฮะแต่ว่าโดนโอ้โหข่วนหน้า ดีไม่ดึงหน้ากากนะมานี่ดิทริกวิลเลียมหมอฮะมาทริกวิลเลียมมาจับเหวียงบูด็อกลงไปครับ มาได้เวลา Flash Jet ไหม Flash Jet ลงไปเลยครับ Rider Kick ลงไปเลยแล้วจะ pinfall เลยกรรมการรีบนับแล้วเข้า1 2 3ครับเรียบร้อยเลยโอ้โห โอ้โดนรวบกดครั้งแรกฮะแต่ว่าท้ายที่สุดครับ วัสนะเอา2แต้มคืนมาครับโอ้โหแต่ว่า พูดกันตามตรงคือ Hell in a Cell ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะเหมือนปล้ำกติกาธรรมดาซะส่วนใหญ่เลยนะเนี่ยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับผู้ชนะในแมตช์นี้วัสนา นี่ฮะวัสนาครับคือผู้ชนะในแมตช์นี้ฮะโอ้โห เรียกว่าได้ดู Rider Kick สมใจอยากกันเลยทีเดียวเชียวนะทริกวิลเลียมบอกเอ้ยทริกแพ้ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหทริกแพ้เฉยเลย นี่วัสนาบอกเอ้ยนี่เป็นไงล่ะกูชนะกูจะเตรียมไปเอาแชมป์นะ King of Thai Wrestling เว้ยเข้าใจไหมฮะ นี่ฮะผู้ชนะในแมตช์นี้ครับวัสนะคนนี้นี่เอง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของซีรีส์ของเราครับประตูต้องเฮ้ยนะซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไทยนะมาเจอกับนักมวยปล้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง WWE AEW หรือสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้ในเกมภาคนี้นะครับเราก็จะทำให้ได้ดูกันนะทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับ 17 นาฬิกานะฝากกดติดตามกันได้หน่อยครับช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามนะช่อง ทางการติดตามวงการมวยปล้ำไทยนะครับ ในส่วนของสมาคม Top Dojo Thailand Origin Pro Wrestling กันได้ ทั้งในส่วนของ Facebook นะฮะ แล้วก็ YouTube นะฮะ ก็ไปกดติดตามไปให้กำลังใจพี่ๆนักมวยปล้ำไทยกันทุกคนเยอะๆกันด้วยละกันนะครับ แล้วก็วันที่ 20 และ 21 นี้นะฮะ กับในส่วนของนะสยามไฟเตอร์ 2025 นะครับ ก็มาจอยกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรก็รอดูรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นและดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ